ดงรังเป็นดงที่อยู่ทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านห้วยดินดำ ที่ดงแห่งนั้นเต็มไปด้วยต้นรังสูงใหญ่ขึ้นอยู่รวมกัน เมื่อถึงต้นฤดูร้อนราวเดือนมีนาถึงเมษายน ต้นรังจะทิ้งใบและออกดอกสีเหลืองอร่าม บานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมอ่อนๆรวยริน น่าเจริญตาเจริญใจ แต่ชาวบ้านไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปใกล้ เพราะต่างรู้ดีว่าภายในดงแห่งนั้นมีสิ่งลี้ลับที่น่ากลัว ใครที่เข้าไปตัดไม้ไปล่าสัตว์ทั้งกลางวันและกลางคืนจะต้องพบเจอกับอาถรรพ์ร้ายถึงกับขวัญหายวิ่งเตลิดหนีออกมาแทบไม่ทัน ดังเรื่องราวเหตุการณ์ต่อไปนี้ วันหนึ่งในตอนเช้าตรู่มีหญิงในหมู่บ้าน 3-4 คนเข้าไปหาเก็บเห็ดในป่าดงรัง ขณะที่กำลังก้มๆเงยๆเก็บเห็ดซึ่งงอกอยู่ตามใต้ใบไม้นั้น พลันทุกคนก็ต้องสะดุ้งโหยง เพราะจู่ๆเกิดมีเสียงดังตุบคล้ายมีของหนักตกลงมากระแทกกับพื้นทางเบื้องหลัง หญิงเหล่านั้นตกใจหันกลับไปมอง ได้เห็นวัตถุลึกลับเป็นก้อนกลมๆสีดำขนาดเท่าผลมะพร้าวที่ยังไม่ได้ปอกเปลือกกำลังกลิ้งคลุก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 ลงมาจากเนินดิน พอกลิ้งเข้ามาใกล้มันก็หยุดกึก ทุกคนได้เห็นชัดกับตาว่ามันคือหัวคนที่ตายแล้วกำลังแสยะยิ้มดวงตาเบิกโพลง ผี ผี พวกเธอต่างพากันอุทานหวีดร้องขึ้นสุดเสียงตะกร้าใส่เห็ดหลุดร่วงลงจากมือโดยไม่รู้ตัววิ่งเตลิดตามกันออกจากป่าดงรังอย่างไม่คิดชีวิต พอกลับถึงหมู่บ้านก็ต่างตะโกนร้องเอะอะโวยวายลั่นไปว่า ผีหลอก ผีหลอก จนชาวบ้านพากันมารุมล้อมซักถาม ผีอะไรมาหลอกพวกแก ผีในดงรัง พวกฉันไปเก็บเห็ดจู่ๆพวกมันก็หลอกทำเป็นหัวคนมีแค่คอตกจากต้นรังกลิ้งเข้ามาหา หญิงที่ไปพบเห็นพากันเล่าตัวสั่นเทา ตาฝาดไปหรือเปล่า ผีอะไรจะหลอกตอนกลางวัน สามีและเหล่าญาติพากันซักถาม แต่พวกฉันเห็นจริงๆ ได้เห็นกับตา กลุ่มหญิงทั้งสี่คนต่างพากันยืนยันเป็นเสียงเดียว ดังนั้นเพื่อเป็นการพิสูจน์ให้แน่ชัด ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งจึงได้พากันไปบริเวณจุดเกิดเหตุ เมื่อไปถึงแล้วก็ถามว่า ไหน เห็นมันตรงไหน นั่น ตรงนั้น หญิงหาเห็ดคนหนึ่งชี้มือไปยังไม่หายจากหวาดกลัว พวกผู้ชายพากันเดินไปพิจารณา ก็ได้เห็นหินกลมๆสีเทาดำขนาดเท่าผลมะพร้าวแห้งก้อนหนึ่งวางอยู่ มีรอยกลิ้งตกลงมาจากเนินดิน นี่ไง หินก้อนนี้รอยมันกลิ้งลงมาเห็นอยู่นั่น พวกแกตาฝาดไปแล้วจริงๆ เหล่าผู้ชายที่ไปดูพอเห็นแล้วก็ต่างพากันหัวเราะลั่น บางคนพูดเยาะเย้าขึ้นว่า กระต่ายตื่นตูม เห็นก้อนหินเป็นผีไปได้ แต่หญิงทั้งสี่คนก็ยังยืนกรานเป็นเสียงเดียวกันอีกว่า พวกฉันไม่ใช่กระต่ายตื่นตูม ได้เห็นจริงๆนะ ได้เห็นจริงๆ พวกเธอต่างพากันร้องไห้ที่สามีและญาติไม่เชื่อ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้สร้างความพิศวงสงสัยให้กับชาวบ้านห้วยดินดำ พากันวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา บางคนก็เชื่อ แต่บางคนก็ไม่เชื่อ เพราะยังพิสูจน์ไม่ได้ แล้วอีกประมาณครึ่งเดือนต่อมา เหตุการณ์ลึกลับก็เกิดซ้ำขึ้นอีกหน คราวนี้มีผู้ชายสองคนเข้าไปซุ่มยิงเก้งกวาง ซึ่งมากินดินโป่งอยู่ในป่าดงรังตอนกลางคืน ประมาณ3 ทุ่มขณะนั่งซุ่มกันอยู่ แสงจันทร์สลัวสาดส่อง พรานชาวบ้านทั้งสองสัมผัสกับสิ่งผิดปกติ นั่นคือพวกแมลงกลางคืนไม่ร้องกันเลย บรรยากาศเงียบสงัดเก้งกวางสักตัวก็ไม่เห็นโผล่ออกมา เอ๊ะ ทำไมเป็นอย่างนี้ นั่นน่ะสิ มันวังเวงยังไงพี่กลนะ ทั้งสองต่างกระซิบพูดกัน ความรู้สึกขณะนั้น คล้ายกับว่ากำลังมีสายตาที่น่ากลัวหลายๆคู่จ้องมองมาอย่างไม่พอใจจากโคนต้นรังใหญ่ในความมืดทำให้ขนลุกสู้สู้อยู่ตลอดเวลา เหมือนมีคนจ้องมองเราอยู่นะ คนหนึ่งกระซิบเสียงสั่น ใช่ ข้าก็คิดเหมือนกับแก อีกคนตอบเหลียวไปเหลียวมารอบตัวยังหวาดระแวง มือที่ถือปืนอยู่ชุ่มโชกด้วยหยาดเหงื่อทั้งๆที่อากาศก็เยือกเย็น และแล้วทันใดนั้นที่กิ่งต้นรังต้นหนึ่งก็สั่นดังกราวกราวคล้ายถูกเขย่าพรานทั้งสองสะดุ้งโหยงแงนมองได้เห็นภาพที่ลี้ลับมีเงาดำๆคล้ายคนคนหนึ่งนั่งห้อยขากำลังก้มหน้าลงมามองร่างนั้นคล้ายคนแต่ไม่ใช่คนพระดวงตาทั้งคู่ของมันเป็นสีแดงเรืองๆน่ากลัวผิดจากสายตาคนสำร้ายยิ่งไปกว่านั้นมันได้ร้องขึ้นเป็นเสียงที่น่าสะพรึงกลัวว่า มาเว้ย พวกเรามีคนมาซุ่มอยู่ในพุ่มไม้นั่น มา ช่วยกันแสดงตนให้มันได้เห็นเป็นขวัญตาหน่อยเถอะ สิ้นเสียงร้องบอกของเจ้าผีตนแรกพลันต้นรังอีกหลายๆต้นในบริเวณนั้นก็มีอาการหวั่นไหวสะบัดกิ่งใบดังสู้ซ่าสู้ซ่าแทบจะพร้อมกันพรึบพรึบ เงาดำๆดวงตาเรืองๆของภูตผีหลายตนบนต้นรังปรากฏขึ้นอึดใจเดียวเท่านั้นพวกมันก็กระโดดตุบตุบตามกันลงมาจากกิ่งไม้เดินทื่อตรงเข้ามาหาส่งเสียงขู่คำราม พรานชาวห้วยดินดำซึ่งซุ่มตะลึงแลมองอยู่ผุดลุกขึ้น แล้วกระโจนหนีตามกันออกจากป่าดงรังแห่งนั้นอย่างไม่คิดชีวิตสะดุดหินล้มลุกคลุกคลานแต่ก็ยังไม่ยอมหยุดเพราะเสียงดังคึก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 ของภูตผีตามไล่มาทางเบื้องหลัง พอมาถึงหมู่บ้านก็ต่างพากันตะโกนร้องว่า ผีหลอกผีป่าดงรังหลอก ละล่ำละลักตัวสั่นงันงกแล้วถึงกับสิ้นสติไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยและหวาดกลัวสุดขีด ลูกเมียและญาติพี่น้องต่างตกอกตกใจช่วยกันปฐมพยาบาลพักหนึ่งต่อมาจึงได้สติแล้วเล่าสิ่งที่ได้พบเห็นให้ทุกๆคนได้ฟัง ดงรังนั่นมีผีอยู่จริงๆข้าสองคนตาไม่ฝาดแน่มันหลอกพวกข้า พรานทั้งสองยืนยันตัวสั่นเทิมคำบอกเล่านั้นทำให้ชาวบ้านคนอื่นๆต่างพากันขนลุกซู่และเริ่มมั่นใจว่าในดงรังบนเนินเขาหลังหมู่บ้านแห่งนั้นคงจะมีภูตผีสิงอาศัยอยู่จริงๆ จึงต่างบอกต่อๆกันไปด้วยความหวาดกลัวว่าดงรังแห่งนั้นเป็นป่าผีสิง ชาวบ้านห้วยดินดำไม่มีใครกล้าเข้าไปหาของป่าและล่าสัตว์กันเลยไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน แต่เหตุการณ์ลึกลับที่น่ากลัวไม่ได้ยุติลงเพียงแค่สองเหตุการณ์นั้นยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นและน่ากลัวกว่าสองเหตุการณ์แรกมาก นั่นคืออีก 2-3 เดือนต่อมาตอนสายๆมีกลุ่มนักนิยมไพรจากในเมือง 6-7 คนเป็นชาย4หญิง2และนายพรานนำทางอีกคนเดินทางมาตั้งแคมป์ล่าสัตว์ในป่าดงรัง พวกเขาเดินผ่านหมู่บ้านห้วยดินดำสะพายปืนสบายเสบียงสัมภาระด้วยท่าทางตื่นเต้นร่าเริงตามนิสัยของนักนิยมไพรที่จะได้เข้าป่าล่าสัตว์ พวกคุณจะไปไหนกัน ชาวบ้านต่างพากันซักถาม จะไปตั้งแคมป์ล่าสัตว์ในป่าดงรังสัก 2-3 วัน หัวหน้าคณะนักนิยมไพรกลุ่มนั้นตอบ เอ๊ะ พวกคุณไม่รู้เหรอว่าป่าดงรังนั่นเป็นป่าผีสิงไม่มีใครกล้าเข้าไปกันหรอกพวกเราในหมู่บ้านนี้ต่างรู้กิตติศัพท์กันดีเคยเจออาถรรพ์ผีกันมาแล้ว ชาวบ้านต่างพากันบอกเตือน แต่คำเตือนนั้นไม่เป็นผลทั้งพรานนำทางจากต่างตำบลและกลุ่มนักนิยมไพรต่างไม่สะทกสะท้าน พวกเขาพูดตอบว่า พวกเราไม่กลัวหรอกมากันหลายคนปืนที่นำมาก็ทันสมัยทั้งนั้นพวกผีมันจะสู้ปืนได้ยังไง บอกแล้วก็พากันเดินตรงไปยังป่าดงรังอย่างหยิ่งผยองมั่นอกมั่นใจกันทุกๆคน กลุ่มนักนิยมไพรเหล่านั้นมีหัวหน้าชื่อนายเจตส่วนพรานนำทางชื่อพรานฉายพวกเขาพากันไปตั้งแคมป์กลางป่าดงรัง มีเต็นท์สี่หลังตั้งเป็นวงกลมตรงกลางเป็นลานสำหรับก่อไฟตอนบ่ายๆก็แยกย้ายกันออกเป็นสองกลุ่มเที่ยวล่าสัตว์เล็กๆซึ่งมีอยู่ชุกชุมเนื่องจากไม่มีคนเข้ามาล่ากันนานแล้วเสียงปืนของพวกเขาดังกึกก้องสะท้อนไปทั่วป่าดงรัง พักเดียวเท่านั้นก็กลับมารวมกันได้เก้งตัวหนึ่งกับหมูป่าอีกตัวหนึ่ง โอ้ไปแค่พักเดียวก็ยิงเนื้อได้แล้วย่างกันกินก่อนเถอะพรุ่งนี้ค่อยออกล่ากันต่อแถวนี้มีอยู่ชุกชุมจริงๆล่าไม่ยากหรอก นายเจตหัวหน้ากลุ่มบอกทุกๆคน พอป่ามืดบริเวณตั้งแคมป์ก็สว่างโพลงด้วยแสงของกองไฟกลิ่นเนื้อย่างส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนเป็นอาหารรสโอชา นอกนั้นก็ยังมีสุราที่นำมาอย่างครบครันทำให้บรรยากาศบริเวณแคมป์ของนักนิยมไพรเต็มไปด้วยความครึกครื้นสนุกสนานเฮฮากันอย่างเต็มที่ทั้งหญิงและชาย พวกเขาตั้งวงกันอยู่จนเกือบ5 ทุ่มจึงได้หยุดดื่มกิน หลับกันตามสบายเถอะครับป่าแถวนี้ไม่มีอะไรหรอกผมรับรอง พรานฉายซึ่งนำทางมาบอกทุกๆคนแล้วต่างพากันมุดเข้าเต็นท์นอนด้วยความสบายอกสบายใจไม่นานเท่าไหร่ก็พากันหลับไปทุกๆคน แต่แล้วประมาณเที่ยงคืนเห็นจะได้เหตุการณ์ร้ายลึกลับก็ได้เกิดขึ้นอย่างไม่มีใครคาดคิดคาดฝันนั่นคือจู่ๆบริเวณป่าดงรังที่เงียบสงัดก็บังเกิดมีกระแสลมป่าพัดอื้ออึงมาสนั่นหวั่นไหวจนต้นรังโยกสะบัดอย่างรุนแรงไฟในกองที่จุดก่อไว้ดับมอดไปหมดแล้วมีเพียงแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาและ ท่ามกลางกระแสลมนั้นก็มีเสียงลี้ลับกรีดร้องดังแทรกผสมขึ้นอย่างน่าสยองครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นเสียงเขย่าขวัญกลุ่มนักนิยมไพรต่างสะดุ้งตื่นคว้าปืนออกมาจากเต็นท์ด้วยความตื่นตระหนก เกิดอะไรขึ้น นั่นเสียงอะไร บางคนถาม ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน บางคนตอบแล้วต่างพากันมองไปยังดงไม้มืดรอบๆตัว ฉับพลันทุกคนก็ต้องตกตะลึง เพราะได้เห็นเงาดำๆดวงตาเป็นประกายแดงเรืองของผีป่ามากมาย นับสิบสิบตนปรากฏขึ้นรอบด้าน พวกมันอยู่บนต้นไม้ก็มี อยู่ที่โคนไม้ก็มี ถลึงตามองจ้อง ผู้หญิงสองคนร้องกรีดด้วยความกลัว ส่วนพวกผู้ชายก็ร้องกันลั่น ตัวสั่นงันงกตกอยู่ในวงล้อมของผีป่าในดงรัง หลายคนได้สติพยายามยกปืนขึ้นจะยิง แต่แล้วก็ต้องใจหายวาบ เพราะปืนทุกกระบอกต่างกระสุนด้าน ยิงไม่ออกเลยสักกระบอกเดียว ในขณะที่เหล่าภูตผีแห่งป่าดงรังรายล้อมกันเข้าหา พวกที่อยู่บนต้นไม้ก็กระโจนตุบตุบตามกันลงมาเป็นฝูง บันดาลกลิ่นสาบสางให้โชยฟุ้งไปทั่วบริเวณ หนีเร็ว หนีเร็ว นายเจตหัวหน้ากลุ่มร้องขึ้นสุดเสียง แล้วทุกๆคนก็วิ่งเตลิดตามกันไปอย่างไม่คิดชีวิต แต่เนื่องจากป่าบริเวณนั้นมืด จึงทำให้พลัดหลงกันไปคนละทิศคนละทาง เสียงหวีดร้องยังขวัญหายของนักนิยมไพรดังก้องไปทั่วป่าดงรัง อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งต่อมาก็มีคนสองคนสามารถวิ่งกลับไปถึงหมู่บ้านห้วยดินดำได้ คนที่รอดมาก็คือนายเจตหัวหน้าคณะและพรานนำทาง แต่คนทั้งสองก็ต่างตกอยู่ในสภาพตัวสั่นงันงกขวัญกระเจิง ได้แต่พร่ำเผอว่า ผีป่าดงรัง ผีป่าดงรัง รุ่งเช้าวันต่อมาพอตะวันส่องแสง ผู้ใหญ่บ้านและลูกบ้านต่างรวบรวมความกล้าออกไปตามหาคนที่สูญหาย และได้พบทุกๆคนต่างนอนสิ้นสติสลบสลายไม่รู้ตัวอยู่ในป่าดงรัง ชาวบ้านจึงได้ช่วยกันหามออกมาและช่วยปฐมพยาบาลจนฟื้นคืนสติและนำบรรทุกเกวียน3 เล่มไปส่งที่สุขศาลาในเมือง โธ่บอกแล้วแต่ก็ไม่ยอมฟังเจอดีเข้าจนได้ ดีนะยังรอดชีวิตออกมาไม่ถึงกับตาย ชาวบ้านห้วยดินดำต่างพูดกันด้วยความเวทนาต่อชะตากรรมของเหล่านักนิยมไพร และนับตั้งแต่นั้นอาถรรพ์ของผีป่าดงรังก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นจนเป็นที่เกรงกลัวชาวห้วยดินดำต่างรับรู้กันว่าป่าดงรังเป็นป่าผีสิงไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้เลย การเวลาแห่งความลึกลับนั้นผ่านไปผ่านไปจนถึงเดือนสี่ปีต่อมาอีกปีหนึ่งประมาณตอนบ่ายใกล้ค่ำคณะธุดงค์จากวัดบุคำคือหลวงปู่บุญพาพระภิกษุชูและสมณเณรจันทร์ได้เดินจาริกผ่านไปปักกลดยังบริเวณป่าดงรังซึ่งขณะนั้นต้นรังทุกๆต้นต่างออกดอกเหลืองอร่ามบานสะพรั่งละลานตา หลวงปู่ครับสวยจังเลย สวยจังเลย สมณเณรจันทร์อุทานด้วยความชื่นชมเสียงดังลั่นเมื่อได้เห็นความงดงามของป่าดงรัง เณรจันทร์เอ้ยอย่าเอะอะไปจงสำรวมไว้เป็นพระเป็นเณรทำเสียงดังเอะอะไม่ดี หลวงปู่บุญพาบอกเตือน ทำไมล่ะครับหลวงปู่แถวนี้ไม่มีบ้านไม่มีญาติโยมหรอกครับมีเราสามคนเท่านั้น ถึงไม่มีญาติโยมก็ต้องสำรวมฝึกไว้จะได้เคยผีสางนางไม้ในป่าดงเขาจะตำหนิติเตียนเอา ครับหลวงปู่ครับขอโทษครับ เมื่อกี้ผมลืมตัวไปหน่อยมันตื่นเต้นป่าดงรังตรงนี้สวยเหลือเกิน ค่ำวันนั้นทั้งสามรูปปักกลดอยู่เรียงกันในป่าดงรังทำวัดสวดมนต์เย็นกันแล้วประมาณ1 ทุ่มดวงจันทร์ก็ลอยส่องแสงสว่าง ทำให้ป่าดงรังยิ่งเพิ่มความงดงามอย่างลึกลับ พอประมาณ2 ทุ่มเหตุการณ์ก็แปลเปลี่ยนจู่ๆหมู่เมฆหมอกก็ล่องลอยมาบดบังดวงจันทร์จนมืดสลัวไปทั่วบริเวณ บรรยากาศเงียบสงัดอย่างผิดปกติราวกับอยู่ในป่าช้าที่วังเวงรีดดิ่งเรไรแมลงกลางคืนไม่ส่งเสียงร้องกันเลย หลวงปู่บุญพาสัมผัสรู้ถึงสิ่งผิดปกติจึงได้เอ่ยขึ้นท่ามกลางความมืดนั้นว่า ท่านชูสังเกตรู้อะไรบ้างไหม สังเกตครับท่าทางไม่ปกติเลย พระภิกษุชูตอบดังแว่วมาจากมุ้งกลด สมณเณรจันล่ะหลับหรือยัง หลวงปู่ถามอีก ยังครับหลวงปู่มีอะไรเหรอครับทำไมป่าที่เคยสว่างกลับมืดไปครับ สมณเณรจันย้อนถามหลวงปู่ด้วยความฉงน แต่หลวงปู่ท่านยังไม่ตอบแล้วทันใดนั้นเสียงครวญครางลึกลับน่าสะพรึงกลัวก็ดังขึ้นในดงมืดทีแรกมันก็ดังค่อยๆแต่ต่อมาก็ดังมากขึ้นมากขึ้นทำให้ทุกๆคนได้ยินอย่างชัดเจน สมณเณรจันทร์ขนลุกสู้ถามหลวงปู่เสียงสั่นๆขึ้นอีกว่า หลวงปู่ครับ นั่นเสียงอะไร ในใจก็นึกสังหรณ์ว่าจะต้องเป็นเสียงภูตผีในดงมืดมันร้องแต่ก็ยังถามเพราะความหวาดกลัว เสียงนั่นแหละคงจะเป็นต้นเหตุแห่งความผิดปกติมาเถอะจงสำรวมใจสวดพระปริตกันภัยกำลังจะเกิดขึ้นแล้วสวดบทกรณียเมตตาปริตนะสวด9จบตั้งจิตตั้งใจให้จงดี สมณเณรจันทร์ใจหายวาบแต่ก็รีบสำรวมใจประนมมือระหว่างอกพอหลวงปู่ตั้งนะโมก็สวดรับนะโมครบ3จบแล้วต่อด้วยบทกรณียเมตตาปริตที่ขึ้นต้นว่ากรณียมัตถกุสเลนะยันตังสันตัง จนเสียงดังกังวานไปทั่วบริเวณ ก็น่าอัศจรรย์ยิ่งนักพอสวดไปสวดไปเสียงครวญครางลึกลับหน้าขนพองสยองเกล้าก็ค่อยๆเบาลงเบาลงแล้วเงียบหายไป เมื่อสวดครบ9จบหลวงปู่บุญพาก็ได้เอ่ยประกาศขึ้นท่ามกลางความมืดนั้นว่า ผีสางนางไม้ทั้งหลายที่สถิตอยู่ในป่าดงรังแห่งนี้จงโปรดฟังคำของอาตมาอาตมาและคณะเดินธุดงค์มุ่งจาริกมาปฏิบัติธรรมแสวงหาความวิเวกตามคำสอนของพระพุทธองค์คืนนี้มาพักแรมอยู่ในป่าดงรังอันเป็นถิ่นของพวกท่านจะขอพักอยู่3 วันเพื่อโปรดสาธุชนหมู่บ้านชายป่าขอให้เหล่าผีสางนางไม้ทั้งหลายจงได้โปรดเมตตาอย่าชิงชังอาตมาและคณะขออุทิศบุญจากการเจริญภาวนาให้ขอท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาบุญเอาเถิด สิ้นคำประกาศของหลวงปู่พลันเสียงลึกลับในดงรังก็ดังขึ้นเซ็งแซ่ว่า สาธุสาธุ สาธุ แล้วฉับพลันนั้นเมฆหมอกซึ่งบังจันทร์อยู่ก็ค่อยๆเคลื่อนลอยสลายทำให้แสงจันทร์ส่องสว่างดังเดิม ป่าดงรังที่อึมครึมมืดสลัวกลับคืนเป็นป่าที่งดงามอร่ามเรืองกลิ่นหอมกรุ่นของดอกรังรวยรินฟุ้งมาหอมชื่นใจ สมณเณรจันทร์ขนลุกซู่ไปทั่วตัวรู้ได้ทันทีว่าเหล่าผีสางนางไม้ทั้งหลายต่างรับรู้และพากันอนุโมทนาบุญไม่คิดชิงชังปองร้ายอีกต่อไปแล้ว คืนนั้นคณะธุดงค์ทั้งสามรูปต่างหลับกันไปด้วยความผาสุกตลอดทั้งคืนไม่มีสิ่งที่น่ากลัวมารบกวนอีกเลย ครั้นพอใกล้รุ่งอรุณตี 5ก็ลุกขึ้นมาทำวัดสวดมนต์เจริญบทกรณียเมตตปริต9จบอีกหนแผ่เมตตาอุทิศบุญไปด้วยความตั้งอกตั้งใจ จากนั้นพอรุ่งเช้าตะวันส่องแสงก็อุ้มบาตรลงไปโปรดสาธุชนชาวบ้านห้วยดินดำ ชาวบ้านครั้นเห็นพระธุดงค์ก็ต่างตื่นเต้นพากันมาใส่บาตรให้แล้วถามว่า ท่านครับท่านครับเมื่อคืนพวกท่านปักกลดที่ไหน หลวงปู่บุญพาก็ตอบว่า พวกอาตมาพักอยู่ที่ป่าดงรัง ชาวห้วยดินดำพอรู้ก็พากันแปลกใจถามกันเซ็งแซ่ขึ้นอีกว่า โอ้หลวงพ่อครับผีป่าดงรังไม่หลอกพวกท่านหรือ แล้วพากันเล่าเรื่องราวอาถรรพ์ของผีดงรังให้คณะธุดงค์ได้ฟัง หลวงปู่บุญพาตอบพวกเขาไปว่า โยมเอ้ยอาตมาเป็นพระปักกลดแล้วพากันเจริญภาวนาแผ่เมตตาอุทิศบุญให้พวกเขา พวกเขาจึงเมตตาตอบไม่มุ่งร้ายแต่อย่างใด หลวงปู่บุญพาพระภิกษุชูและสมณเณรจันทร์ปักกลดภาวนากันอยู่3 วันจึงได้อำลาเหล่าผีสางนางไม้ในป่าดงรังและเหล่าสาธุชนชาวห้วยดินดำเดินธุดงค์จาริกต่อไป ครั้นพอเดินตามกันมาไกลจากป่าดงรังนั้นแล้วสมณเณรจันทร์ได้ถามหลวงปู่ขึ้นว่า หลวงปู่ครับชาวบ้านบอกว่าป่าดงรังเป็นป่าผีสิงไม่เคยมีใครพักค้างคืนอยู่ได้ แต่ทำไมเรา3 คนจึงพักอยู่ได้ทั้ง3 คืนครับ หลวงปู่หยุดเดินยิ้มอย่างเมตตาหันมาตอบว่า เณรจันเอ้ยการที่พวกเราพักอยู่ที่นั่นได้โดยปลอดภัยก็เพราะอานุภาพแห่งพระพุทธมนต์และความเมตตาที่พวกเราเจริญภาวนาแผ่กันไปนั่นแหละ สมณเณรจันทร์เมื่อได้ฟังคำตอบนั้นแล้วก็ยิ่งรู้สึกซึ้งใจในพลังแห่งพระพุทธคุณ เขาจึงรีบสำรวมจิตเดินภาวนาไปตลอดเวลาว่า พุทโธ พุทโธ พุทโธ